สวัสดีครับ มาตามนัดทุก สอง สัปดาห์กับ iOS สิบเจ็ด Beta สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย Beta สี่ เวอร์ชันสำหรับนักพัฒนามาให้อัปเดตกันต่อครับ การอัปเดตครั้งนี้ยังคงมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆถึง ยี่สิบเก้า รายการ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบเจ็ด Beta สี่ มีอะไรใหม่ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ด รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบเจ็ด Beta สาม เวอร์ชัน สอง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันนี้จะต่างจากเดิมยังไง เราไปทดสอบกันครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบเจ็ด Beta สี่ บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เป็นการเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นเยอะ และเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ความเร็วพุ่งขึ้นแบบนี้ผลการทดสอบแบตเตอรี่จะดีตามไปด้วยไหม เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบเจ็ด Beta สี่ กลับไปใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นที่ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Beta สาม เวอร์ชันแรก ในขณะที่ Beta สาม เวอร์ชัน สอง ประหยัดแบตเตอรี่ดีสุดในทุก Beta เลยครับ โดยใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแป ปดเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถือว่าประหยัดดีมาก การอัปเดตเป็น iOS 17 Beta สี่ บน iPhone สิบสี่ Pro Max ความเร็ว CPU และ GPU ดีขึ้นต่อเนื่อง แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง Beta ห้า มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ